สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องบายบายสไตล์โก้นะครับ วันนี้เราจะไปดักจิ้งหรีดกันนะฮะ เนี่ยจิ้งหรีดหรือว่าจิ้งโกมจิ้งโปมนะฮะ อากาศยามเย็นนะครับ ที่บ้าน แล้วก็เดินมากันแล้วนะครับ จะมีรูหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เพราะว่าฝนตกครับ ฝนตกแล้วรูมันตันฮะ เปิดรูครับ เปิดรู ไม่รู้ว่ามีปีกหรือยัง มันยังไม่ร้องเลยฮะ โอ้ อุดรูหมดเลยเนี่ย ไหนรู นี่ไง เจอรูแล้วครับ เจอรูแล้ว นี่ ขุด อุปกรณ์ดักจิ้งหรีดของเรา แล้วก็เอาอย่างนี้ลง ปาบเข้าไป นี่หนึ่งรูนะฮะ เสียบเข้าไป นี่อีกหนึ่ง ใกล้ๆกันเลยฮะ อ้าว เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ มีทั้งหมดห้าอันนะครับ นี่ สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับ จะหลงซะละ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ติดตามคลิปต่อไปครับผม